รีโมทมีสามปุ่มนะครับ ปุ่มบนสุดล็อก ถัดออกมาคลายล็อกเนี่ยไว้สตาร์ทเครื่องด้วยรีโมท
อ๋อ
นะครับ ล็อกรถมีเสียงหนึ่งครั้งนะครับ ไฟเลี้ยวหนึ่งครั้ง คลายล็อกมีเสียงสองครั้ง ไฟเลี้ยวสามครั้ง นะครับ ตัวนี้ถ้าจะใช้รีโมทสตาร์ทเครื่องต้องล็อกก่อนครับ กดล็อกแล้วก็กดปุ่มล่างสุดนะครับ กดค้างไว้สิบวิครับ ไว้สิบวิเดี๋ยวเขาสตาร์ทเครื่องเอง
เอาแล้วทิ้งไว้ปล่อยไว้สักพักเลย
หลังจากสตาร์ทเครื่องเสร็จจะมีไฟเลี้ยวกับเสียงสองครั้งแจ้งว่าใช้รีโมทสตาร์ทเครื่อง นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนับไปสิบนาทีถ้าเราไม่ใช้รถมันจะดับเครื่องเอง ครับ แต่ถ้าเราสตาร์ทด้วยรีโมทเสร็จกดคลายล็อกเปิดประตูขึ้นไปขับรถขับได้เลยไม่ดับ จะมีเสียงเตือนแบบนี้ว่าเราใช้รีโมทสตาร์ทเครื่อง ถ้าเราสตาร์ทที่ปุ่ม push start ไม่เตือนนะครับ ถ้าสตาร์ทรีโมทมันจะเตือน ตัวนี้ ถ้าเราจะดับเครื่องด้วยรีโมทให้กดปุ่มเดิมครับ แต่ถ้าเราสตาร์ทด้วยรีโมทเสร็จกดคลายล็อกแล้วมันจะดับที่ตัวรีโมทไม่ได้ต้องไปดับที่รถเลย ครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้กดคลายล็อกเรากดดับได้กดแช่ไว้ นะครับ เครื่องยนต์ดับประตูจะยังล็อกอยู่นะครับ ถ้าจะขึ้นต้องคลายล็อกเอง สตาร์ทเครื่องนะครับ ปุ่ม push start ถ้าสตาร์ทเครื่องต้องเหยียบเบรกด้วยครับ เหยียบเบรกกดหนึ่งครั้ง กดแล้วปล่อยเลยนะครับ ไม่ต้องกดค้างไว้แตะแล้วก็ปล่อยได้ ในระหว่างนี้ถ้าเราขับรถมันจะล็อกประตูให้ครับอัตโนมัติ
ต้องเหยียบเบรกสามครั้งว่ะ
อ่าเหยียบเบรกค้างไว้มันก็ล็อกเลยครับ
เอาค้างไว้ล็อกเลยนะ
ครับ เบรกเข้าไปก็จะล็อกเลย ครับ แล้วก็ในระหว่างที่สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ มีผู้โดยสารอยู่ในรถเราไปธุระเนี่ยเราสามารถแวะข้างทางแวะปั๊มแวะอะไรโดยที่ไม่ต้องดับเครื่องได้ครับ ล็อกรถไว้อย่างนี้ได้ ครับสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้มีผู้โดยสารอยู่ในรถก็ไม่ต้องดับเครื่องครับสตาร์ทไว้อย่างนี้ได้เลย นะครับ กลับมาจะขับรถต่อกดคลายล็อกขึ้นไปขับต่อได้เลยนะครับ ตัวนี้ดับเครื่องต้องเหยียบเบรกด้วยนะครับเหยียบเบรกกดหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าไม่เหยียบเบรกไม่ดับนะครับ กดมันไงก็ไม่ดับ แล้วก็ตัวนี้ก็ จะใช้แทนกุญแจรถได้แทนกุญแจรถคือถ้าเราไม่เหยียบเบรกเรากดเข้าไปเลยโดยไม่ได้เหยียบเบรก นะครับ กดครั้งที่หนึ่งมันจะเปิดวิทยุกับชาร์จโทรศัพท์นะครับ กดครั้งที่สองมันก็จะ เปิดไฟหมดทั้งคันเลย กดครั้งที่สามมันจะปิดครับมันจะวน ถ้าเราสตาร์ทต้องเหยียบเบรกด้วยถ้าไม่เหยียบเบรกมันจะเป็นการเปิดกุญแจเฉยๆ ก็ปิดแบบนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีระบบกันขโมยมาด้วย นะครับ ถ้าเราล็อกไว้ นะครับ ล็อกไว้ มีคนพยายามสตาร์ทเครื่องมันจะส่งเสียง alarm ครับ แล้วมันก็จะไม่ให้สตาร์ท นะมันจะสตาร์ทไม่ได้ เราต้องคลายล็อกแล้วนะครับ มันถึงจะสตาร์ทเครื่องได้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี ระบบ smart key นะครับ ถ้าเราดับเครื่องเสร็จลงจากรถลืมล็อกรถนะครับ เอารีโมทไปเลย ห่างจากรถสามเมตรนะครับเดี๋ยวมัน auto lock เอง ครับ วิ่งมาประมาณสามสี่เมตร
เดินเอากุญแจห่างรถ
เดี๋ยวเข้าใกล้เดี๋ยวมันก็ auto คลายล็อกเองครับ
อืมพอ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 รู้อยู่พอดี